ผม MAXGAMING เช่นเคยนะฮะแล้ววันนี้คุณอยู่กับผมในเกม Cookie Run Kingdom นะครับผมซึ่งเป็นเกมการสร้างเมืองนะครับแล้วก็ปล่อยคุกกี้ไปตี monster ในป่านะครับผมซึ่งผมบอกเลยว่าผมไม่เหมือนเจ้าอื่นที่เขา stream สดหรือว่า cast อะไรงี้นะครับผมผมขอพูดไว้เลยนะครับเพราะว่าเจ้าอื่นเนี่ยเขาจะเปิดคุกกี้สุ่มเปิดอะไรเติมตังค์เติมนู่นนี่ของเรานะครับจะเป็นสายหมกนะครับก็คือเป็นสายฟรีเหมือนเดิมนะครับทุกคน เป็นสายที่ไม่ทำอะไรเลยครับก็คือเป็นสายฟรีอย่างเดียวนะครับผมเราจะเล่นแบบฟรีๆนะแล้วเราแล้วเราจะมาดูกันว่าสายฟรีเนี่ยสามารถอยู่รอดในเกมนี้ได้หรือเปล่านะครับเพราะว่าผมก็เคยเอาไปลองกับ อาร์ วี และสายฟรีสามารถอยู่รอดได้หรือไม่สรุปสายฟรีก็อยู่รอดได้นะฮะจนโจ๊กเกอร์ผมขึ้นอันดับประเทศได้นะครับผม ก็เกมนี้เนาะก็เป็นเกมแนว สร้างของสร้างนู่นสร้างนี่นะครับแล้วก็รับเงินนะครับรับเพชรอะไรงี้นะครับผมเพื่อที่จะเอาไปอัปเกรด พวกบ้านพวกปราสาทอะไรอย่างนี้นะฮะก็อาจจะรีวิวช้ากว่าคนอื่นเนาะก็ไม่ได้เชิงรีวิวหรอกก็เชิงเล่นด้วยแหละก็จะมาโชว์ให้ดูนะครับว่าบ้านผมตอนนี้ผมอยู่เวลเก้าแล้วไม่ได้เติมไม่ได้อะไรเลยนะครับผมก็ มีอะไรบ้างนะครับผมผมก็ยังอธิบายไม่ค่อยถูกนะว่าเพราะว่าผมเพิ่งจะมาโหลดมาเล่นเมื่อวานเองนะครับผมเล่นทั้งคืนเลยฮะเล่นวันเดียวได้เวลเก้าเองนะครับผมคืนเดียวนะครับผมโคตรเซ็งเลยนะทุกคน ก็หลักๆก็จะคล้ายๆพวกอะไรนะชื่อก่อนคล้ายๆ Hay Day นะรู้สึกนะมันจะเป็นการสร้างเมืองนี้แหละแล้วก็ขยายพื้นที่ออกไปนะครับผมจนสุดเนี่ยคล้ายๆ ไอ เอส Village ของเกม Lost นะครับ Hay Day นะฮะหรือว่า จะเป็น Clash of Clans ก็ได้นะครับเพราะว่ามันคือแบบเหมือนเครือเดียวกันนะก็คือพอเราปลดล็อกพวกพวกนี้ใช่ไหมเนี่ยปลดล็อกพวกพื้นที่ตรงเนี้ย เราก็จะต้องทำลายพวกหินพวกอะไรเงี้ยครับที่มันหล่นเนี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหมหินก้อนเล็กนะครับเป็นกรวดน้ำตาลก็ต้องทำลายนะไม่งั้นมันวางของไม่ได้นะครับวางสิ่งก่อสร้างไม่ได้นะซึ่งผมก็ทำลายไปแล้วนะครับผม โอเคครับระบบเกมนี้ก็ไม่มีอะไรมากเป็นการปล่อยคุกกี้ไปตี monster ในป่านะครับเพื่อที่จะเล่นไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะเดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูก่อนนะครับผมแต่ก่อนไปนะครับผมจะโชว์ การตั้งค่าผมให้ดูก่อนนะครับว่าเป็น หกสิบ เอฟ พี เอส แล้วนะครับผมแล้วก็ Effect Skill เปิดไว้นะครับผมเสียงเสียงอะไรผมเปิดหมดนะครับผม ก็ คงไม่โดนลิขสิทธิ์แล้วเนาะผมมั่นใจได้ มั้งนะครับผมโอเคไปดูการสำรวจโลกเลยดีกว่า ซึ่งตอนนี้ผมเล่นมาที่ episode สองแล้ว มันจะค่อนข้างกระตุกนิดนึงนะทุกคนมันไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่มันจะทำการเข้าเข้ากับเครื่องผมไม่ค่อยได้นะต้องรออัปเดตนะครับผม ตอนนี้ผมอยู่ที่ป่าเงามืดแล้วเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูแล้วกันเป็นสามดาววันนี้แล้วกันนะครับก็มีรางวัลให้นะฮะเมื่อเราตีมอนจบนะครับผม แล้วก็เล่นไปเรื่อยๆนะฮะจนไปถึง เนี่ยสองขีดสิบแปดนะครับแล้วเดี๋ยวมันก็จะไป อี พี สาม อี พี สี่ อี พี ห้าต่อเรื่อยๆนะฮะ เป็น episode เนาะแต่สองขีดสามเนี่ยผมผ่านแล้วแต่ว่าผมยังไม่สามารถเล่น ให้ได้สามดาวได้นะครับผมก็ต้องลองเล่นอีกรอบหนึ่งนะเดี๋ยวผมโชว์ให้ดูแล้วกัน อันนี้ก็เป็นเหมือนเหมือนการวางแผนมาในตัวนะฮะว่าเราต้องการ เอาตัวไหนมาลงเพื่อต่อสู้กับมอนในป่านะฮะซึ่งศัตรูที่ปรากฏมันก็จะมีเนี่ยครับมีชื่อบอกนะครับผมแล้วก็ <laughs> ไม่มีค่า damage เนาะแต่มีค่า damage โดยรวมให้ว่าพลังต่อสู้เนี่ย เจ็ดพันสี่ร้อยแปดสิบแปด นะครับผมซึ่งผมก็ต้องตั้งค่าทีมผมนะครับว่าผมสามารถเอาตัวอะไรที่ไปลงสู้แล้วไม่ตายได้บ้างนะครับซึ่งผมก็ได้เอาตัวที่แบบเออโหดๆแล้วแหละก็ที่คิดว่าโหดแล้วพลังต่อสู้ผม แปดพัน กว่า ก็เดี๋ยวไปโชว์ให้ดูเลยดีกว่าถ้าตายก็ไม่เป็นไรครับผมไม่ซีเรียสอยู่แล้วนะฮะ นี่มาที่ stage นะครับผมเนี่ยเป็นไงมันจะกระตุกนิดนึงนะทุกคนมันมันยังไม่ได้ compile เท่ากับเครื่องผมนะทุกคน ยังไม่ได้ขนาดที่ว่าจะ ลื่นเหมือน iOS นะ โอเค เป็นไง อันนี้คือผมปล่อยให้มันต่อสู้อัตโนมัตินะแล้วก็เร่งความเร็วด้วยนะถ้าหนึ่งถ้าคูณหนึ่งก็จะช้าๆหน่อยนะทุกคน แล้วก็คูณ หนึ่งจุดสอง ได้นะแต่ผมให้มันคูณ หนึ่งจุดห้า ไปเลยนะฮะจะได้เร็วๆนะครับผมแล้วก็เนี่ยครับ แค่ปล่อยให้มันต่อสู้อัตโนมัตินะฮะแล้วก็มีตัวฮิวอยู่ข้างหลังคือ ตัวสองตัวหน้าสุดเนี่ยมันจะเป็นตัว เหมือนตัวโจมตีระยะใกล้อะฮะแล้วพอตัวตรงกลางเนี่ยจะเป็นตัวเหมือนกับว่าตัวยิงธนูตัว support เหมือนกับ support ช่วยช่วยนะฮะแต่ว่าตัวข้างหลังเนี่ย มันจะเป็นตัวเด้งเลือดนะครับตัว heal หรือว่าตัว support เลยนะเนี่ยตรงเนี้ยผมจะไม่ผ่านนะเพราะว่ามันเป็นบอสเนาะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรอบนี้ผ่านเว้ย เฮ้ยรอบนี้ผ่านว่ะ รอบนี้ผ่านอ่ะเนี่ย โอ้โห สามดาวโชว์ท่านผู้ชมไปเลยนะฮะจากตอนแรกมีดาวเดียวเนาะ โอเคครับก็ได้ของรางวัลด้วยนะได้เพชรได้เงินได้เหรียญเนาะได้ อี เอ็กซ์ พี อาณาจักรด้วยนะฮะ เราก็เอาไปอัพนู่นอัพนี่ในเมืองเราได้นะผมมา เดี๋ยวเราออกไปดูพื้นที่ถัดไปกันเลยดีกว่า เนี่ยเป็นไงโอ้โหสามดาวโชว์ท่านผู้ชมไปดิ นะครับเดี๋ยวเราจะเล่นสองขีดสี่ต่อเลยแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตเช็คก่อนนะกันว่าตัวผมพร้อมจะสู้ไหมนะฮะ เดี๋ยวกดเตรียมพร้อมก่อนแล้วก็ตั้งค่าทีมนะครับผม มันสามารถอัปเกรดได้นะเนี่ยรายละเอียดคุกกี้ก็จะมีบอกนะเป็นรสคุกกี้รสคัสตาร์ดนะครับพลังต่อสู้นะครับแล้วก็แต่ละตัวมีพลังต่อสู้บอกนะว่าพลังต่อสู้ตัวไหนที่มันน้อยๆเนี่ยเราก็เอาไปอัปเกรดซะนะครับผมมันก็จะ สามารถที่จะ เอ่อเอามาสู้กับมอนได้อย่างสบายใจนะครับผมก็ อยากจะให้ดูนะครับว่ามันลงได้สอง สอง สองเนาะซึ่ง เอ้ยสอง สอง หนึ่งดิตัวข้างหลังอ่ะมันวางได้แค่หนึ่งตัวนะตัวตรงกลางกับตัวข้างหน้าวางได้อย่างละสองนะถ้าผมเอา ถ้าผมจะเอา support เข้าไปอีกตัวนะเนี่ยเป็นสายรักษาเข้าไปอีกตัวเนาะมันก็จะไปอยู่ข้างหลังเนาะแล้วตัวที่อยู่ตรงกลางก็จะมีแค่ตัวเดียวนะ ก็คือ เป็นตัวนี่แหละมันค่อนข้างที่จะลำบากเนาะถ้าถ้าเอาตัว ตัวสู้ไปสามตัวตัว support ไปสองเนี่ยเพราะว่า damage มันจะน้อยนะครับผมก็เลยเอาเป็นกองกลางไปสองตัวแหละ แล้วปล่อยให้แนวหลังมีแค่ตัวเดียวก็น่าจะอยู่แล้วล่ะเราอัปเกรดแค่แนวหลังก็พอครับเนี่ยอัปเกรดให้ support ได้เยอะๆก็พอแล้วครับเนี่ยพวกพวกฟื้นฟูพลังชีวิตอะไรเงี้ย นะครับผมมาเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่ารอบนี้ผมจะเอาชนะได้หรือเปล่านะเพราะว่าผมก็ ครั้งแรกเหมือนกันเนาะครั้งแรกเหมือนกันเนาะก็ เอาดูกันเลยดีกว่า stage สองขีดสี่นะทุกคนมา มันกระตุกนิดนึงนะทุกคนมันกระตุกจริงๆนะเนี่ย แต่มันก็ไม่ได้ถือว่าเล่นไม่ได้เลยนะ แต่บอกเลยว่ามันชิวๆครับ โอ้โห โหหนักอันเนี้ยหนักอันเนี้ยตายปะเนี่ยตายปะเนี่ย คุกกี้เราจะตายทุกคนเฮ้ยทำไมมันมาเยอะจังวะ เฮ้ยคุกกี้กูจะตายฮัลโหลฮิวหน่อยฮิวหน่อย โอ้โหคุกกี้กูจะตายโอ้ยวิ่งไม่ถึงครึ่งทางเลยทุกคนอ่าอันนี้ก็เป็นการโดดเก็บเหรียญนะทุกคน ผมอาจจะเก็บไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะทุกคนอ่ะได้เลือดด้วยนะทุกคนได้เลือดทุกตัวเลยนะ มา การต่อสู้อัตโนมัตินะครับเราก็สามารถที่จะกดกด skill ให้มันได้นะถ้าตัวไหนพร้อมแล้วมันยังไม่ได้ใช้อย่างเงี้ยเราก็สามารถกดได้ทุกคนหรือว่าจะให้ตัวข้างหลังเนี่ยมันฮิวก็ได้ทุกคนได้เหมือนกันนะ ผมก็จัดการให้นะครับไม่มีปัญหาอะไร ไอ้ที่มันเป็นรูปอะไรนะนาฬิกาทรายที่มันหมุนอยู่เนี่ยคือ ถ้าเกิดว่า เรากดไปแล้วมันขึ้นรูปนาฬิกาทรายเนี่ยก็คือเหมือนกับว่าเราจะสามารถใช้ ใช้ต่อเนื่องได้นะครับก็คือมันจะใช้ใช้อัตโนมัติเลยนะเมื่อ skill โหลดเสร็จนะทุกคน แต่ว่าคุกกี้ผมตายหาไปตัวหนึ่งนะทุกคนโหโคตรเซ็งเลยนะเฮ้ยตายไปสองตัวนี่ว่า ก็จะได้แค่ดาวเดียวเนาะทุกคนถ้าเกิดว่าคุกกี้ตายนะ ก็พยายามเล่นได้สามดาวแล้วทุกคนเล่นซ้ำได้นะครับผมมันก็จะเสียแค่ หัวใจนะครับลบห้านะครับครั้งละลบห้านะ ตอนนี้ผมมีหัวใจสองร้อยห้าสิบสองดวงนะจากสามสิบเก้านะครับมันมันเยอะจังวะชิบหาย มาเดี๋ยวเล่นอันนี้เลยดีกว่าสองขีดห้านะ stage ตัวนี้ ก็คุกกี้แบบเดิมไปแหละไปลงเพราะเพราะพลังต่อสู้มันเยอะนะทุกคนดูพลังต่อสู้ได้นะ แปดสี่หนึ่งสองทุกคนอันนี้ผมยังไม่ได้เปิดตัวเลยนะเป็นตัวที่เขาแจกหมดเลยนะ stage สองขีดห้าว่ะ ไม่รู้น่าจะชนะหรือเปล่าอ๋ออาจจะได้ดาวเดียวแหละเพราะว่าพลังผมเยอะก็จริงแต่ว่ามันไม่ได้โหดขนาดนั้นนะทุกคน วิ่งไปวิ่งไป เอามันดิเออสวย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 ช่วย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 กันตีช่วยกันตี นั่นแหละสวยงามครับทุกคน มันจะเป็นตัว support กับตัว heal เนาะตัวข้างหลังอ่ะมันจะมีอยู่สองตัวนะไม่รู้ว่าผมเอามาถูกหรือเปล่าผมไม่ได้อ่านรายละเอียดมากนะ เห็นแค่มันบอกว่ามีฟื้นฟูผมก็หยิบมาใช้เลยนะทุกคนผมไม่ค่อยได้อ่านอะไรเท่าไหร่นะจริงๆผมไม่ค่อยชอบเกมแนวนี้หรอกแต่ว่าเมื่อวานผมลองโหลดมาเล่นแล้วเห็นว่ามันติดกระแสมากเลยนะทุกคนคนโหลดอะไรนะร้อยล้านสิบล้านร้อยพันล้านอะไรไม่รู้ว่าของเขาอ่ะ เออมันก็โอ้ไอ้นี่จริงว่ะ คนเล่นเยอะจริงว่ะแล้วเล่นเล่นไปนานๆก็เพลินนะทุกคน อ่าเจอชิ้นส่วน แกะสลักของหินนะครับผม เรียบร้อยชนะแล้วนะทุกคนได้ดาวเดียวเหมือนเดิมนะทุกคนเพราะว่า คุกกี้เราตายห่าไปสองตัวทุกคน โอ้โหแต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรถือว่าได้อยู่นะทุกคน โอเค ทำไมเราถึงต้องออกมานอกอาณาจักรแล้วมาต่อสู้อยู่ในป่าด้วยคุกกี้สงสัยนะทุกคน ก็เพื่อที่จะไป ปล้นอสูรกายเค้กอะสิไม่ใช่เพื่อพิสูจน์ให้ข้าเป็นราชาที่ยิ่งใหญ่เพียงไหนนะครับผม นะก็อ่านกันไปเองนะทุกคนผมก็กดให้อ่านนะครับผมเผื่อใครอยากเล่นนะสามารถโหลดเล่นได้เลยนะที่ Play Store และ App Store นะครับผมเกมก็แนวแนวเดิมนะ Cookie Run แต่ว่าผมว่ามันดูแฟนซีดีชอบชอบนะครับชอบชอบ อันนี้แนะนำเจ็ดเจ็ดเจ็ดสองเหรอผมแปดสี่หนึ่งสองอ่ะเดี๋ยวผมโชว์ดาวเดียวให้ดูก่อนละกันเดี๋ยวผมไปเก็บที่หลังได้ครับผมไม่ซีเรียสอยู่แล้วนะ มา stage สองขีดหกนะทุกคน มันอัปเกรดตัวไหนก็ได้ทุกคนจริงๆอ่ะอัปเกรดตัวไหนที่มันแบบ ที่คิดว่าใช้บ่อยๆที่คิดว่ามันโหดๆอ่ะอัปเกรดได้ทุกคนเนี่ยผมชอบตัวตรงกลางมากอ่ะคุกกี้ตรงกลางแม่งโหดจริงอะ แม่งฟันชิบชับชิบชับชิบชับเลยนะทุกคนแต่คุกกี้ตัวแรกผมมันไม่ค่อยโหดเท่าไหร่นะ คุกกี้ธรรมดา มันเป็นตัวแจกด้วยใช่ปะรู้สึกนะถ้าผมจำไม่ผิดนะ โอ้โหมันรีบใช้ skill จังวะ ไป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 ดันไปดันไป ช่วยๆกันตีหน่อยครับทุกคน เวทเราเวทเรา เรามีวิสาดนะครับเรามีคุกกี้วิสาดอยู่คุกกี้วิสาดช่วยนี่ให้ เฮ้ยคุกกี้เราจะตายแล้วทุกคน ผมว่าไม่ทันแน่เลยตายห่าเกลี้ยงเลยทุกคน โอ้โหไม่ไหวว่ะ ไม่ไหววะไหวปะวะ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ชิ้นส่วนหินแกะสลักอีกแล้วนะทุกคน ผมไม่ได้พบสมบัติเลยนะทุกคน <laughs> โอเคได้ดาวเดียวอีกแล้วนะทุกคนอันนี้ผมไม่ได้ซีเรียสนะก็คือเล่นไปก่อนนะจะโชว์ให้ดูว่ามันมีหลายๆด่านที่มันแบบ monster ก็จะเก่งขึ้นเรื่อยๆนะทุกคนเราก็ต้องเอาคุกกี้ไปอัปเกรดเนาะเพื่อที่จะ โหดขึ้นนะครับเดี๋ยวผมมาโชว์การอัปเกรดคุกกี้ให้ดูอันนี้ผมรับรางวัลก่อนอันนี้เป็นการเคลียร์ quest เฉยๆนะทุกคน คือมันก็จะมี quest อยู่ข้างๆนี่แหละผมขอกด skip แล้วกัน เนี่ยมันก็จะมี quest อยู่ตรงนี้นะ ซ่อมแซมรูปปั้นยักษ์จิ๋วนะครับทุกคนก็คือไอ้รูปปั้นยักษ์จิ๋วแหละพอกด go เข้าไปปุ๊บมันก็จะให้ซ่อมนะ เราก็ดูว่ามันต้องใช้อะไรบ้างนะทุกคนตอนนี้มีของครบแล้วนะกดซ่อมได้เลยนะทุกคนเป็นไง quest เสร็จเรียบร้อยนะก็ได้รับของไปนะทุกคน อ๋อ มันเป็นรูปปั้น คุกกี้ทรงเกียรตินะทุกคน ผมขออ่านสักครู่นะทุกคน โอเคเรียบร้อย อันนี้ก็เป็น quest ใหม่นะ ให้เคลียร์ stage สองขีดสิบเอ็ดนั่นแหละ ก็เนี่ยนะ เคลียร์ตรงนี้แหละ อันนี้ก็เป็นการสร้างปราสาทคุกกี้ถึงเวลสองนะ ส่วนอันนี้ก็เป็นการกอบกู้ป่าไร้แสง อ๋อ อันนี้ผมกอบกู้แล้ว เรียบร้อยแล้ว รับ quest เลย ไม่รู้ไปกอบกู้ตอนไหนเหมือนกันนะทุกคน เพิ่งเล่นเมื่อวานนะกอบกู้เฉยเลยนะ อันนี้เป็น Kingdom Pass นะทุกคน มารับ มารับเพชร รับเหรียญ รับอะไรกันก่อนนะทุกคน โอเค มาเดี๋ยวผมจะ ขอดูกิจกรรมสักครู่หนึ่งนะ ก็มีการ login นะครับ เจ็ด วันรับของรางวัลนะ อันนี้ก็เป็น mission เยลลี่เนื้อประจำวันนะครับผมก็เข้ามาเก็บกันได้นะทุกคน ผมก็เก็บแม่งไม่ เก็บแม่งให้หมดเลยนะฮะ อย่าให้มันเห็นอะไรนะครับผม อันนี้เป็นการสุ่มคุกกี้เนาะ ก็ต้องซื้อสุ่มซื้อสุ่มอะไรอย่างงี้นะ แล้วแต่ว่าใครจะซื้อนะทุกคน แต่ผมไม่อยู่แล้วนะ ผมสายฟรีนะทุกคน สายฟรี อันนี้เป็นการประกาศจับเนาะ อันนี้ผมยังไม่ค่อยเห็นอะไรเท่าไหร่นะ ยังเล่นไม่ค่อยเป็นนะครับ ก็ยังบอกอะไรไม่ถูกเหมือนกัน เดี๋ยวผมรอผมเซียนๆเดี๋ยวผมจะมา อัปเดตให้ดูอีกทีว่าผมเป็นยังไงนะ มา ผมกลับเมืองโชว์ตอนนี้ รับรับอะไรก็ไม่รู้นะ ดาวลูกกวาดนะครับผม การอัปเกรดคุกกี้นะฮะ อยู่มุมขวามือล่างนะครับ ชื่อว่าคุกกี้ของฉันนะ กดเข้าไปแล้วก็ เลือกฮีโร่คุกกี้ของเรานะครับ แล้วก็กดอัปเกรดเลเวลคุกกี้เนาะ หรือว่าจะกดเลื่อนระดับคุกกี้ก็ได้นะ แต่เราต้องมีหินวิญญาณเนาะ ซึ่งต้องใช้ ยี่สิบ อันเนาะ ซึ่งตัวที่ผมบอกผมชอบตัวเนี้ยคุกกี้รสซอสพริกเนี่ยมันค่อนข้างโหดนะ พลังส่งพลังต่อสู้มัน สองศูนย์เจ็ดหก เนาะ ผมต้องอัปเกรดเวลคุกกี้เนาะ แต่จะอัปเกรดได้ก็ต้อง เมื่ออาณาจักรถึงเวลสิบ อ๋อ ตอนนี้ผมเวลเก้าอยู่ อัปเกรดอะไรไม่ได้เลยทุกคน อีกนิดเดียวถึงเวลสิบแล้วทุกคน ผมก็ต้องไปเล่นมานะครับผม ก็ สักประมาณนี้เนาะ มันไม่มีอะไรแล้วอะผมก็ไม่รู้จะให้ดูอะไรเหมือนกันนะ การอัปเกรดคุกกี้ก็ประมาณนี้แหละ แล้วก็เนี่ยเราก็สร้างไม้นะฮะ สร้างไม้ กดสร้างไม้ไป แล้วก็เอาไม้ไป ทำเป็นขวานเนาะ เราทำเป็นขวาน แล้วเราก็เอาขวานอะมาตัดต้นไม้ต้นเนี้ยนะครับผม มันก็จะได้พื้นที่ตรงนี้มานะครับผม ซึ่งเราก็ขยายไปเรื่อยๆนะ จนสุดนี่เลยนะครับผม แบบเป็นไง โอ้โห พื้นที่กว้างขวางใหญ่โตมโหฬารนะทุกคน ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะฮะ แล้วก็มี quest ด้วยเหมือนไอ้นี่เลยเฮเดเลยที่ เอาสิ่งของอะเอาของที่เรา craft ได้อะทุกคนเขาเรียก craft อะที่เราผลิตได้แหละมาขายนะเนี่ย เป็นไง พอเรากดขายปุ๊บเราก็จะได้รางวัลตามที่มันบอกข้างล่างนะ ได้เหรียญห้าร้อยสี่สิบห้าอะไรเงี้ยนะฮะ บางทีของหายากก็จะให้เหรียญเยอะนะทุกคน ก็ลองมาเล่นกันดูนะทุกคนสนุกดีนะเพลินๆนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้อง ลาไปเท่านี้ก่อนละกันนะถ้าชอบคลิปของเราอย่าลืมกด Like กด Share กด Subscribe ด้วยนะ เป็นกำลังใจกับผม ในการทำคลิปข้างหน้านะสำหรับเกมหน้าผมเล่นเกมอะไรอีกก็คอมเมนต์ใต้คลิปมาเลยนะ ถ้าผมเล่นได้ผมมาจัดให้ตามคำขอทุกคนเลยนะครับผมแต่วันนี้ก็ลาไปเท่านี้ก่อนละกันนะครับ เจอกันใหม่เกมหน้าครับผมวันนี้ไปแล้วครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ